ซึ่ง สี่ สายพันธุ์เนี้จะเป็น สี่ สายพันธุ์ที่มีเชื้อสายจากไก่ชนนะและโดยมากก็จะมาจากไก่ชนบ้านเรานั่นแหละที่อเมริกาเนี่ยการชนไก่เนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายในทุกๆรัฐเลยนะเขาแบนไปนานมากแล้วนะครับเมืองไทยเราเป็น original นะดั้งเดิมเป็นสัตว์พื้นบ้าน สิ่งสำคัญที่ต้องอนุรักษ์ไว้ Old English นะครับเป็นไปตามคำที่พูดเลยนะมาจากที่อังกฤษศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยก็เอามาจากสายพันธุ์ไก่ที่เอเชีย จะมีหงอนแจ้บ้างอะไรบ้างนะครับเป็นไก่พื้นบ้านจากเอเชีย ส่วนสายพันธุ์ที่สองนะครับจะเป็น American Game อันนี้จะเริ่มดูทรงแบบไก่ชนละเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาในอเมริกาจากศตวรรษที่ สิบแปด จากสายเลือดไก่ชนทั้งเอเชียและยุโรปเลย ก็คือช่วงนั้นไก่ก็จะมีไปกระจายทั่วอยู่ที่อังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างอะไรเงี้ยก็พอไปอยู่ที่อเมริกาก็มีคัดสรรนิสัยแบบนี้มาบวกกัน American Game เสร็จยังมีต่อจาก American Game นะครับตัวที่สามนะ Modern Game นะครับผมมาจากอังกฤษอันนี้เขาเป็นลูกครึ่งไก่ชนนะครับผมเป็นไก่ไก่ชนอังกฤษนะ Old English Game ผสมกับไก่พื้นบ้านของมาเลนะครับกลายเป็นไก่ที่แบบสูงๆโยงๆหน่อยนะครับขาเรียวๆเต้นบัลเล่เอ้ยเชื่อปะล่ะมีอย่างนี้ด้วยโหสุดยอดส่วนตัวที่สี่อันนี้หลายๆคนก็ชอบนะครับเชิดๆเลยนะครับชาโมะตัวใหญ่ทรงของไก่ที่ญี่ปุ่นนะซึ่งเขาก็บอกว่าบรรพบุรุษเนี่ยมาจากประเทศสยามเราและนี่คือสี่สายพันธุ์นะครับที่ประเทศอเมริกานะครับยังคงอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับสำหรับสายพันธุ์ไก่ในอเมริกาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ไก่ชนบ้านเรา